คุณผู้ชมปลูกบอนสีหรือว่าต้นไม้แล้วมีปัญหานี้ไหมคะ คือไม่แทงหลอดเลยค่ะ มีใบเดียวแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ใบเพียบเลยหลังจากที่ใช้ไปนะคะ หนึ่งสัปดาห์ค่ะ เจ็ดวันค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ หลอดแทงออกมาเต็มเลยเนี่ย ยังไม่กลางเลยนะคะ มีแข่งกันเลยค่ะนี่ หนึ่งช้อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกบอนสีนะคะเพิ่งแทงหน่อออกมานะคะ หลอดเล็กๆ ต้นไม่โตมีอยู่ใบเดียว อยากจะมีหลายๆใบ แต่ก็เป็นพุ่มสวยๆนะคะ ต้องมาใช้สิ่งนี้กันเลยนะคะ แก้พืชใบเหลืองได้อีกต่างหากนะคะนั่นคือยาพารานั่นเองค่ะ ยาพารานะคะ ช่วยพืชโตเร็วนะคะ แก้พืชใบเหลืองนะคะทำให้รากกระจายดีแตกดี พืชเขาก็โตเร็วนั่นเองนะคะ มีดอกมีผลด้วยจ้ะทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปบำรุงต้นไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ปลูกบอนสีนะคะ แล้วมีใบเดียว ไม่แทงหลอดแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมมาใช้วิธีนี้ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เรามากระตุ้นกันนะคะ ให้เขาแทงหน่อค่ะ นี่หลังจากที่แม่จิ๋มใช้ไปนะคะ หน่อออกจริงเลยนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเตรียมของพร้อมกันเลยจ้า มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ยาพาราค่ะ ยาพารานี่มีดีกว่าที่คิดนะคะ ใช้กับพืชได้นะคะ ในพาราหนึ่งเม็ดเนี่ยค่ะ ช่วยให้พืชนะคะ รากแข็งแรง กระจายดีแตกดีนะคะ พืชก็จะโตเร็วนะคะ ที่สำคัญนะ ช่วยกำจัดโรคพืชนะคะ เชื้อราในดินได้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะกะปินะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกต้นไม้นะคะ แล้วไม่แตกยอดใบไม่แทงหลอดนะคะ โดยเฉพาะบอนสีนะคะ ใช้กะปิเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ในนี้เขาจะมีสารไซโตไซนินนะคะ ช่วยเร่งการแตกยอดใบเร่งดอกเร่งผลนะคะ ต่อไปค่ะทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงสดชื่นนะคะ คือสปอนเซอร์นั่นเอง เขาจะมีวิตามินนะคะ มีเกลือแร่ในนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อต้นไม้มากๆเลยค่ะทำให้ใบเขียวนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยจ้า วันนี้นะคะเราจะใช้อัตราการผสมน้ำ ห้า ลิตรนะคะ ใช้ยาพาราหนึ่งเม็ดค่ะ ทุบหรือว่าบดให้ละเอียดเลยนะคะ ทุบให้เป็นผงเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมน้ำนะคะ นิดหน่อยนะคะ ตามด้วยกะปิค่ะ ครึ่งช้อนแกงนะคะ กะปิยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในกะปิเขามีสารไซโตไซนีนนะคะ ทำจากเคย สัตว์ทะเลค่ะ แคลเซียมจะสูงมากๆนะคะ ยาพาราที่เราบดเมื่อสักครู่นะคะ หนึ่งเม็ดค่ะ มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มนะคะว่าแม่จิ๋มถ้าน้ำยี่สิบลิตรอ่ะเราจะใช้ยาพารากี่เม็ดนะคะ เจ็ดถึงสิบ เม็ดได้เลยค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เกลือแร่นะคะ สปอนเซอร์ค่ะคุณผู้ชม หนึ่งช้อนค่ะ ท่านไหนปลูกต้นไม้โทรมๆนะคะ ไม่สดชื่นนะคะ เราใช้สปอนเซอร์หรือว่าใช้เครื่องดื่มชูกำลังได้นะคะ ได้แล้วเราก็นำไปผสมกับน้ำนะคะ ห้าลิตรนะคะ ถ้าต้นเล็กๆนะคะ ก็ใช้น้ำสิบลิตรได้นะคะ เทลงไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ ใช้ให้หมดในคราวเดียว ถ้ามีต้นไม้น้อยๆนะคะ เราก็ผสมน้อยๆได้นะ ค่อยๆผสมทีละนิดค่ะ อ่า ใส่บัวรดน้ำหรือว่าจะใช้แก้วก็ได้นะคะ หนึ่งต้น หนึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสองแก้วก็ได้เลยนะคะ ใส่บัวรดน้ำก็รดเลยตรงโคนต้นนะคะ วิธีการใช้นะคะคุณผู้ชมใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้ายังไม่แทงหลอดออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ สัปดาห์ละสองครั้งได้เลยค่ะ เป็นการกระตุ้นนะคะ ทำให้รากเขากระจายดีแตกดีนะนี่ โดยเฉพาะ หน่อเพิ่งโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ รีบใช้เลยค่ะ เขาจะออกมาเร็วมากนะคะ คุณผู้ชมเห็นหลอดไหมเนี่ย โอ้ยโผล่ออกมาแล้วนะคะ ตอนแรกเขาหยุดไปนะคะ แม่จิ๋มก็เลยต้องกระตุ้นนิดนึงนะคะ สัปดาห์เดียวเจ็ดวันค่ะ คุณผู้ชมหลอดก็ออกมาแล้วค่ะ ถ้าปล่อยไว้ก็คือก็ไม่แทงอะนะคะ ว้าว คุณผู้ชมดูไก่ตัวงามนะคะ ใบเยอะมากเลยนะคะ เขาโดนฝนตกนะคะ โดนพายุเนาะ แล้วก็ใบเขาจะแหว่งหมดเลยนะคะ ลูกเห็บลงนะคะ แม่จิ๋มก็เลยตัดใบนะคะ ออกหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ ก็เลยมาใช้วิธีนี้แหละนะคะ กระตุ้นค่ะ ตอนนี้หลอดออกมาเต็มเลยค่ะ ฮกหลงขาวค่ะคุณผู้ชม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแม่จิ๋มใช้วิธีนี้กระตุ้นค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะหลอดออกมาแข่งกันเต็มตอนนี้ใบเยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยใบใหม่นะคะเนี่ยออกมาเลยจะเป็นสีชมพูค่ะเขาก็จะใบดกนะคะเป็นกอเลยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหานะเราปลูกบอนสีมีใบสองใบสามใบนะคะอยากให้มีใบเยอะๆนะคะใช้วิธีนี้กระตุ้นได้นะคะ เห็นผลแน่นอนค่ะ นางไหมค่ะคุณผู้ชมดูกระถางนี้นะคะใบเยอะมากๆเลยนะคะใบดกด้วยนะคะสีสันสวยงามนะคะนอกจากจะใช้ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วนะคะแม่จิ๋มใช้วิธีนี้กระตุ้นระบบรากนะคะ แทงหลอดดีมากนะคะเจ็ดวัน ออกมาทะลุทะลวงเลยค่ะคุณผู้ชม ใบดกมากๆเลยจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากใช่ไหมคะถ้าต้นไม้ของคุณผู้ชมไม่โตนะคะมีอาการแบบนี้นะคะให้รีบไปกระตุ้นระบบรากโดยด่วนเลยค่ะจะได้มีต้นไม้สวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ